ครับสรุปได้6แต้มนะครับไซส์กลางๆ3ตัวนะครับแล้วก็ไซส์เล็ก3ตัวนี่มีเด็กออดนี่ <laughs> ถึงบ้านแล้วบ๊ายบายบายพ่อกันบาย บ๊ายบาย <laughs> อีกหน่อยเป็นนะครับผม ก็ นักตกปลารุ่นใหม่ <laughs> โอเค6แต้มนะครับพอได้กับข้าวเย็นนี้ อุ้ย นู่น เห็นปะ นู่น <laughs> อะไรเนี่ยวัดบินเลยนะครับ <laughs> ดู นี่นะ วัดบินเลย ใช่ ตัวแค่นี้ พอดีวันนี้รีบนิดนึงนะครับไปพาเด็กน้อยไปหาหมอมาก็แต่งตัว หมวกก็ซักยังไม่แห้งนะครับก็เดี๋ยวมาลุยกันเลย มาคลองแถวๆบ้านนะครับตรงข้ามบ้านนะ ไม่รู้จะมีตัวเปล่านะครับน้ำมันดำๆนะไป ก็เราก็จะใช้สไตล์เดิมของเรานะครับ เป็น ตอนนี้สั่งไปเพิ่มโอ้โหดูพังยับเลยนะครับนี่หางขาด จะเรียกแบบเท็กซัสหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วเพราะว่ามัน ก็น่าจะใช่เนาะ ประมาณนี้นะครับ เนื้อยางมันนุ่มดีผมชอบ โดยราคาไม่แพงด้วยนะครับ ขนาด 2.5 นิ้วนะครับ แค่กออย่างเดียว อุ้ย นู่น เห็นปะ นู่น <laughs> อุ้ย นู่น เห็นปะ นู่น <laughs> อะไรเนี่ยวัดบินเลยนะครับ <laughs> ดู นี่นะ <laughs> เฮ้ยด่าไปเนี่ยลงไปเอา <laughs> ดู วัดบินเลย ใช่ ตัวแค่เนี้ย โอ้โห วัดบินเลยนะครับ เขาจะด่าเราปะเนี่ยเหยียบ นาเขาเนี่ย โหขอโทษนะลุงนะ <laughs> วัดบินข้ามนา โอ้โหมือเลอะเลย แต้มแรก เขาถ่ายรูปให้หน่อย นี่ครับวัดบินข้ามนา <laughs> เลอะเลย แต่ว่ามันยังไม่ตายอะถ้าผมไม่ทำผมก็ เอาลงสระที่บ้านนะครับที่บ้านมีสระ น่าจะปล่อยไปเกือบ10ตัวนะทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ เราจะได้มี อนาคตจะได้มีอันนี้เนาะ <laughs> มีที่บ้าน เอาไว้ทำ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับ มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับอีกหนึ่งแต้ม โอ้โหนิดเดียวนะครับ นี่ นิดเดียว นะครับเกือบไป โอเค เนาะเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนะครับ ครับได้ปะ
ได้แค่นี้
ปลาอะไรปะ
เดี๋ยวหลานมันจะทำงานอยู่ข้าวคนใจ
อ๋อปลาอะไรเล่า
หมอหนูได้เยอะ
โอ้ ผมเพิ่งจะมาได้สองตัว
เนี่ย
โอ้
พอแล้วเมื่อวานได้ครึ่งกระแป๋งเลย
โอ้
นะกูว่านะ
ตกเลยนะโอ้ครับ
ตกทุกวันเนี่ยป้าหนู
เลอ
มีหลานเขยทุกคนมาอยู่ด้วย
อ๋อไอ แฟนไอน้องนั่นนะใครนะ
ลูกไอ้นัท
จ้ะ
อีเลอย่างนี้พูดกับผัวแล้วบอกมึงจะมามึงจะหลอกเงินมึงก็หมดได้แบกหลานกูก็ไม่เข้าใจ
<laughs>
ว่ามัน เมียมันเนาะมันก็ให้เมียมันเนี้ย
อืม
ยาก็บ่นมัน อะไรไม่ว่ามึงมาจำว่าอย่างก็ลูกกะป้าเนี่ย
อืม
แต่มันไม่โกรธหรอก หุงข้าวเย็นๆมาทีก็หิวมันข้าวเย็น
ไซส์เล็กๆนะครับ นี่ อีกหนึ่งแต้มมาแล้ว ครับ ไซส์นี้ไซส์นี้ มาดูมาดู ว่าทะลุแก้มเลย เห็นนะ นี่ ก็ถือว่าไซส์ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไปกำลังดีเนาะโอเค ใส่ ไปละ ไหนดูดิ เนี่ย ไซส์นี้ก็ไม่รอด โอ้โหมันก็เกินไปดู วัดไม่ติดนะขึ้นมาเนี่ย ถ่ายรูปหน่อยเนี่ยไซส์เนี้ย นั่นไง ขอให้อย่าติด นี่ก็แปลกๆว่าร้องกัน หมายเดียว เป็นไงหมายเดียว ช่อนนา โอ้โหไซส์ดีครับ <laughs> ช่อนนาของแท้ นี่ ช่อนอยู่ในนาครับ เห็นว่าไม่รู้ ไม้เดียวตัวเล็ก มีอีก จัดให้ ถ่ายรูปก่อน ปลาน้อย จะส่งให้ ไม่โดยสัญชาตญาณเราเนาะมันเคยนะ วิ่งค่ะมาวิ่งค่ะ มันไม่วิ่งเห็นไหมแล้วปกติผมก็ไม่ส่งนะ เต็มคำเนี่ย ตัวแค่นี้ นะ นะครับ เห็นไหมเห็นเลย นี่โอเค เก็บนะครับ อย่างว่า ขาดนะครับเราเนี่ย จบไปด้วยน่าจะ 4-5 แต้มนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านเนาะไซส์มันไม่ค่อยใหญ่นะครับช่วงนี้ ก็ <laughs> ขาจบก็ เนาะเกี่ยวแล้วก็ขาด ลงไปเอานะครับไปถึงกับลงน้ำนะครับลงไปเอา ก็ตัดมาถือว่าโอเคเลย <laughs> โอเค นะครับผมก็เดี๋ยวไปต่อ ช็อกกันใหม่ <laughs> นะครับผม นะก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลครับคลองตรงข้ามบ้านก็มาประมาณสักโลนึงเองนะครับเพราะว่าเคยมาตีแล้วมันไม่มีปลานะตอนนี้มันเริ่มมีแล้วนะครับ เราก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับของ อังคุมาลินนะครับผมชื่อนะ YouTube นะครับก็ TikTok ก็ชื่อเหมือนกันนะครับผมเนาะเพราะว่าจริงเราทำงานหลายอย่างแต่ว่าอันนี้เราก็จะเป็นช่องแยกย่อยไปสำหรับตกปลาเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าเจอกันก็ทักทายได้นะครับรถนี่คันเก่าๆแบบนี้นะครับผมนะสแมัชด้านหลังไฟท้าย ไม่มีนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวนะครับ ตกปลาหน้าหนาวก็อยู่แถวพยุหะเนี่ยไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ก็ถ้าเจอก็แวะทักทายกันเข้ามาได้นะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับสรุปได้6แต้มนะครับไซส์กลางๆ3ตัวนะครับ แล้วก็ไซส์เล็ก3ตัวนี่มีเด็กอ้อนนี่ <laughs> ถึงบ้านแล้ว bye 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 พ่อก่อน bye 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 <laughs> อีกหน่อยเป็นนะครับผมก็ นักตกปลารุ่นใหม่ <laughs> โอเค6แต้มนะครับ พอได้กับข้าวเย็นนี้